บทที่ 1661 ตอนนี้เก๋ออี้ฮานฟื้นขึ้นมาแล้วการที่เธอเปลือยกายอยู่ย่อมต้องอายแน่นอน เมื่อสวมเสื้อผ้าของเฉินผิงแล้ว อารมณ์ของเก๋ออี้ฮานก็เริ่มสงบลงบ้าง อีหานคุณจำผมไม่ได้เลยจริงๆเหรอ เฉินผิงถามเก๋ออีหาน เก๋ออี้ฮานมองเฉินผิงจากนั้นก็มองไปยังโครงกระดูกแห้งตรงหน้าดวงตาก็เริ่มมีน้ำตาคลอ คราวนี้ทำให้เฉินผิงถึงกับงงงวยไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเก๋ออี้หานกันแน่ เฉินผิงมองเก๋ออีหานจากนั้นจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ก็พุ่งเข้าใส่เก๋ออี้หานในทันที สีหน้าของเฉินผิงเปลี่ยนไปบอกมา เธอเป็นใครกันแน่ อารมณ์ของเก๋ออี้ฮานดูเหมือนจะสงบลงจากนั้นก็มองเฉินผิงแล้วกล่าวว่าฉันไม่ใช่เพื่อนของเจ้าฉันแค่ยืมร่างกายของเพื่อนของเจ้าเท่านั้นไม่คิดเลยว่าหลายพันปีแล้วจะมีคนมาที่นี่ นี่อาจจะเป็นลิขิตสวรรค์ที่คนที่มาที่นี่เป็นคนที่มีวิญญาณไม่สมบูรณ์ไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้ ลิขิตสวรรค์ลิขิตสวรรค์จริงๆ เก๋ออี้ฮานพูดพึมพำไม่รู้ว่ากำลังพูดถึงอะไร ส่วนเฉินผิงก็ขมวดคิ้วแน่นเขาไม่คิดว่าเก๋ออี้ฮานไม่ได้ฟื้นคืนแต่ถูกยืมร่างคืนวิญญาณถ้าเป็นแบบนี้เขาจะอธิบายกับเก๋อชางเซิงได้อย่างไร ฉันไม่สนว่าเธอคือวิญญาณอะไรรีบออกจากร่างกายของเพื่อนฉันซะไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ เฉินผิงขู่วิญญาณในร่างเก๋ออีหาน ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าจะทำอย่างไรกับฉันถึงจะเรียกว่าไม่เกรงใจ จะฆ่าฉันเหรอ อย่าลืมนะว่านี่คือร่างกายของเพื่อนของเจ้าถ้าเจ้าฆ่าฉันคนที่ตายก็มีแต่เพื่อนของเจ้าเท่านั้น เก๋ออี้ฮานหัวเราะเสียงดัง เฉินผิงรู้สึกจนคำพูดแต่ก็ยังกล่าวว่าฉันจะบอกให้ว่าฉันมีวิธีที่จะบีบให้เธอออกมาได้และเมื่อถึงตอนนั้นวิญญาณเพียงน้อยนิดของเธอก็จะมาลายหายไป ฉันแนะนำให้เธอออกมาเองแล้วค่อยไปหาร่างใหม่ซะ ฉันไม่เชื่อว่าเจ้าจะมีความสามารถเช่นนั้น เก๋ออี้ฮานยิ้ม ถ้าไม่เชื่องั้นก็ลองดู เฉินผิงพูดจบแสงสีทองก็วาบขึ้นจากร่างกายห่อหุ้มเก๋ออี้ฮานไว้ทันทีจากนั้นฝ่ามือก็วางลงบนศีรษะของเก๋ออีหานทักษะควบแน่นจิตใจก็เริ่มทำงานอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าสีหน้าของเก๋ออี้ฮานก็ดูน่ากลัวดวงตาก็เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ไม่ อย่า ขอร้องล่ะปล่อยฉันไปเถอะ ขอแค่เจ้าพาฉันออกจากที่นี่ฉันจะไม่ยุ่งกับเพื่อนของเจ้าอีกเด็ดขาด วิญญาณเพื่อนของเจ้าไม่สมบูรณ์ ฉันแค่ยืมร่างกายของเธอชั่วคราวเท่านั้น ไม่มีเจตนาร้ายเลย ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ เก๋ออี้ฮานร้องไห้เริ่มขอความเมตตาเสียงดัง เฉินผิงเห็นดังนั้นใจก็อ่อนลงดึงมือกลับมาแล้วถามว่า ถ้างั้นเธอบอกฉันมาสิว่าเธอเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เก๋ออี้ฮานน้ำตาเต็มหน้าเริ่มเล่าเรื่องราวของตัวเองให้เฉินผิงฟัง เฉินผิงค่อยๆฟังสุดท้ายก็รู้สึกโกรธอย่างยิ่ง ปรากฏว่าวิญญาณนี้คือเทพธิดาของวังหนาวเหน็บ เมื่อหลายพันปีก่อนวังหนาวเหน็บถูกเผ่าอสูรโจมตีเทพธิดาของวังหนาวเหน็บ จึงนำสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของวังหนาวเหน็บ คือไข่มุกกันไฟหนีออกมา แต่สุดท้ายก็ถูกเผ่าปีศาจตามทัน และถูกบีบให้เทพธิดากลืนไข่มุกกันไฟลงไป สุดท้ายเผ่าอสูรก็นำเทพธิดาใส่โลงศพ และผนึกไว้ในปากปล่องภูเขาไฟนี้ โชคดีที่มีไข่มุกกันไฟแม้ว่าร่างของเทพธิดาจะเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลาหลายพันปี แต่ก็ยังคงรักษาวิญญาณเพียงน้อยนิดไว้ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปวิญญาณเพียงน้อยนิดนี้ก็ยิ่งอ่อนแอลงเรื่อยๆ ถ้าเก๋ออี้ฮานเป็นคนที่มีวิญญาณสมบูรณ์ วิญญาณของเทพธิดาแห่งวังหนาวเหน็บ ก็ไม่มีทางเข้ามาในร่างกายของเก๋ออี้ฮานได้ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นลิขิตสวรรค์จริงๆ เฉินผิงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ เพราะมันเป็นเรื่องบังเอิญมากที่จะมีคนที่มีวิญญาณไม่สมบูรณ์อย่างเก๋ออี้ฮานนั้นหายากมาก เห็นแก่ว่าเธอเป็นคนอาภัพเช่นกันงั้น ก็อาศัยอยู่ในร่างกายของเพื่อนฉันไปก่อน แต่เมื่อฉันช่วยเพื่อนของฉันตามหาวิญญาณกลับมาได้แล้ว เธอก็ต้องออกจากร่าง แต่ผมจะหาวิธีช่วยคุณหาร่างใหม่ให้ เฉินผิงกล่าวกับเกออีหาน บทที่ 1662 ขอบคุณท่านอาจารย์ เก๋ออี้ฮานพูดพลางก็คุกเข่าลงต่อหน้าเฉินผิง แต่ฉันหวังว่าเธอจะใช้ชีวิตในฐานะเพื่อนของฉัน อย่าให้คนภายนอกรู้เรื่องนี้ เฉินผิงกลัวว่าเรื่องที่เก๋ออี้ฮานถูกวิญญาณเข้าสิงจะแพร่ออกไป ทำให้ตระกูลเกิดเสื่อมเสียชื่อเสียง ท้ายที่สุดเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ตระกูลบำเพ็ญเพียรเหล่านี้ถือเป็นข้อห้ามอย่างยิ่ง ฉันเข้าใจค่ะ เก๋ออีหานพยักหน้า ถ้างั้นตอนนี้เราขึ้นไปกันเถอะ ยังไม่ได้ ฉันมาหาย่าร้อยตา ต้องหาย่าร้อยตาให้เจอก่อนถึงจะขึ้นไปได้ เฉินผิงกล่าว ย่าร้อยตา เก๋ออีหานขมวดคิ้วเล็กน้อย จากนั้นก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ท่านหมายถึงพืชที่มีใบสามแฉก และมีลวดลายบนใบเหมือนดวงตาใช่ไหมคะ ใช่ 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 เธอรู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน เฉินผิงถามด้วยความดีใจ เก๋ออี้ฮานมีสีหน้ากระอักกระอ่วน ขอโทษค่ะ สิ่งนั้นมันเติบโตอยู่บนโลงศพของฉันมาตลอด และฉันก็ดูดซับมันไปหมดแล้ว เป็นเพราะการดูดซับพลังงานของหญ้าร้อยตาทำให้วิญญาณของเทพธิดาสามารถคงอยู่มาได้จนถึงตอนนี้โดยไม่มลายหายไป เฉินผิงได้ยินดังนั้นก็รู้สึกผิดหวังทันที แต่เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ทำได้เพียงขึ้นไปพร้อมกับเก๋ออีหาน ตอนนี้เก๋ออีหานกลืนไข่มุกกันไฟเข้าไปแล้ว ดังนั้นเฉินผิงที่อยู่กับเก๋ออีหานจึงไม่รู้สึกถึงความร้อนรบกวนเลยแม้แต่น้อย แต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังว่ายขึ้นไป หูหมาจื่อที่รออยู่ข้างบนก็เริ่มกระวนกระวายแล้ว หูหมาจื่อมองลงไปที่ก้นหลุมร่างของเฉินผิง และเก๋ออี้ฮานยังคงไม่ปรากฏขึ้นนี่เป็นเวลานานมาก แล้วเห็นได้ชัดว่าพวกเขาประสบเหตุร้าย หูหมาจื่อรู้สึกเศร้าและโกรธอย่างยิ่ง น้องเฉินผิงเอ๋ยไม่คิดเลยว่านายจะตายแบบนี้ หูหมาจื่อหยิบกระดาษเหลืองออกมาหนึ่งกำมือ แล้วโปรยขึ้นไปบนฟ้า แต่ก็ดีนะที่มีสาวงามอยู่เป็นเพื่อนในทางสู่ปรโลก พอไปถึงนรกนายก็คงไม่เหงาเกินไป หูหมาจือหันหลังเตรียมจะจากไปเขาไม่คิดเลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะกลายเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเฉินผิง อาจารย์หูท่านเรียกผมมาแต่ท่านกลับจะหนีไปคนเดียวไม่รอผมแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ในขณะที่หูหมาจือกำลังจะหันหลังเดินจากไป เสียงของเฉินผิงก็ดังขึ้นจากด้านหลัง หูหมาจือประหลาดใจอย่างยิ่งรีบหันกลับไปมองก็พบว่าเป็นเฉินผิงจริงๆ เพียงแต่ตอนนี้เฉินผิงใส่แค่กางเกงในตัวเดียวเท่านั้น ดูตลกขบขันมาก เฉินผิง ที่แท้นายยังไม่ตายเหรอ ฉันนึกว่านายตายแล้วซะอีก หูหมาจือวิ่งเข้าไปกอดเฉินผิงแน่น แคกแคกแคกอาจารย์หู แม้ว่าผมจะไม่ได้ถูกไฟคลอกตาย แต่จะถูกท่านรัดคอตายแล้ว เฉินผิงหน้าแดงกำไอออกมาหลายครั้ง หูหมาจือได้ยินดังนั้นก็รีบคลายอ้อมกอดออกด้วยความรู้สึกผิด แล้วถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง ได้หญ้าร้อยตามาไหม เฉินผิงพยักหน้า ได้มาแล้วครับ ตอนนี้อี้ฮานก็ฟื้นแล้ว เฉินผิงโกหกหูหมาจือ หูหมาจือมองเกออีหานก็พบว่าดวงตาของนางมีแววตามีรอยยิ้มไม่เสื่องซึมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ฟื้นแล้วจริงๆด้วย หูหมาจือมองเกออีหานแล้วยิ้ม ฟื้นแล้วก็มีออร่าแล้วดูสวยกว่าตอนที่เสื่องซึมอีกเจ้าหนูเฉินผิงนายมันโชคดีเรื่องเสน่ห์จริงๆ แคกแคกอาจารย์หูท่านพูดอะไรเหลวไหลครับ เฉินผิงจ้องหูหมาจือ หูหมาจือหัวเราะคิกคักจากนั้นก็ยื่นมือไปทางเก๋ออีหาน สาวน้อยในเมื่อเธอฟื้นแล้ว เรามาทำความรู้จักกันใหม่ ฉันชื่อหูหมาจือเธอเรียกฉันว่าอาจารย์หูก็พอ เก๋ออี้ฮานยิ้ม แล้วยื่นมือออกไปจับมือกับหูหมาจื่อ ฉันชื่อเก๋ออี้หานหวังว่าอาจารย์หูจะ แต่คำพูดของเก๋ออี้ฮานยังไม่ทันจบหูหมาจื่อก็สีหน้าเปลี่ยนไปทันที ยันหลายแผ่นก็พุ่งขึ้นจากตัวเขา แล้วล้อมรอบเก๋ออี้ฮานไว้ในพริบตา บังอาจนักวิญญาณกล้ามาเสแสร้งต่อหน้าปรมาจารย์ผู้นี้เลยหรือ หูหมาจือพูดพลางยันหลายแผ่นก็ส่องแสงวาบขึ้น แสงเหล่านั้นฉายไปที่เกออีหานทำให้สีหน้าของเกออี้ฮานดูย่ำแย่อย่างยิ่ง อาจารย์หูหยุดก่อน เฉินผิงรีบก้าวไปข้างหน้าดึง หูหมาจือไว้ทันที จากนั้นก็ปัดยันเหล่านั้นให้ตกลงพื้น เฉินผิงนายบ้าไปแล้วเหรอ ถูกผู้หญิงคนนี้ใส่เสน่ห์จนโงหัวไม่ขึ้นแล้วหรือไง นี่คือวิญญาณเข้าสิงไม่ใช่การฟื้นคืน หูหมาจือพูดใส่เฉินผิงเสียงดัง อาจารย์หูผมรู้ท่านฟังผมก่อน เฉินผิงห้ามหูหมาจือไว้แล้วรีบอธิบายให้หูหมาจือฟัง ตอนนี้เก๋ออี้ฮานก็น้ำตาคลอเบ้า เธอไม่ได้อยากจะบุกรุกเข้าร่างกายของใคร การทำเช่นนั้นไม่ยุติธรรมต่อเจ้าของร่างกายนี้เลย แต่เธอไม่มีทางเลือกอื่น แล้วถ้าไม่เข้าไปในร่างของเก๋ออีหานวิญญาณเพียงน้อยนิดที่เหลืออยู่ของเธอก็จะมาลายหายไป หูหมาจือฟังคำอธิบายของเฉินผิง ใบหน้าก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจ เทพธิดาแห่งวังหนาวเหน็บ นี่คือสำนักที่ยิ่งใหญ่เมื่อหลายพันปีก่อน แต่ฉันได้ยินมาว่าหลังสงครามเทพและอสูรแม้ว่าวังหนาวเหน็บจะถูกทำลายแต่ผู้คนมากมายของวังหนาวเหน็บก็รอดชีวิตมาได้ สำนักวังหนาวเหน็บน่าจะยังคงมีอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง หูหมาจือกล่าวอย่างใจเย็น อาจารย์หูท่านรู้ไหมว่าอยู่ที่ไหน วังหนาวเหน็บอยู่ที่ไหน เก๋ออี้ฮานเห็นดังนั้นก็รีบพุ่งเข้าไปข้างหน้าและกำลังจะคุกเข่าลงต่อหน้าหูหมาจือ อย่า อย่า ฉันก็แค่ได้ยินมาเท่านั้น ส่วนวังหนาวเหน็บยังอยู่หรือไม่ อยู่ที่ไหนฉันก็ไม่รู้หรอก หูหมาจือรีบประคองเก๋ออี้ฮานไว้ไม่ให้เธอคุกเข่า เก๋ออี้ฮานได้ยินดังนั้นใบหน้าก็เต็มไปด้วยความผิดหวัง คลืนคลืนคลืน ทันใดนั้นเกาะเล็กๆทั้งเกาะก็เริ่มสั่นสะเทือนตามมาด้วยเสียงคำรามดังสนั่น แย่แล้ว ภูเขาไฟกำลังจะปะทุแล้ว รีบไปเร็ว หูหมาจือสีหน้าเปลี่ยนไปหันหลังวิ่งไปทางทะเลทันที เฉินผิงก็รีบดึงเก๋ออีหานวิ่งข้ามผิวน้ำทะเลอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปยังแผ่นดินใหญ่ ทันทีที่ทั้งสามคนออกจากเกาะเล็กๆ ก็เห็นลาวาสูงหลายสิบเมตร พุ่งทะลักออกมาทันที ตกลงสู่ผืนน้ำทะเลทำให้เกิดกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมา เรากลับกันเถอะ เฉินผิงมองไปยังเกาะเล็กๆที่ถูกลาวากลืนกินแล้วกล่าว พวกนายไปเถอะฉันจะไปเมืองไปไห่อาณาจักรลับของสำนักอักษรสวรรค์ถูกพวกผู้บำเพ็ญเพียรชั่วร้ายเฝ้าอยู่ฉันไม่อาจวางใจ หูหมาจือไม่คิดจะไปพร้อมกับเฉินผิง เฉินผิงมองหูหมาจือแวบหนึ่ง ผมว่าท่านคงตัดใจจากผู้หญิงไม่กี่คนของตระกูลเซินไม่ได้มากกว่ามั้ง พูดพล่อยๆ พวกเราผู้บำเพ็ญเพียรต้องละทิ้งอารมณ์รักและตัณหาผู้หญิงแค่ไม่กี่คนจะมารบกวนจิตใจฉันได้อย่างไร หูหมาจือกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง อาจารย์หูช่างมีความเป็นปรมาจารย์จริงๆ ผู้บำเพ็ญเพียรมากมายสุดท้ายก็ติดอยู่ในบ่วงรัก ไม่สามารถเหนือโลกและก้าวเข้าสู่ระดับเซียนที่แท้จริงได้ เก๋ออี้ฮานมองหูหมาจือด้วยความชื่นชมแล้วกล่าว ในฐานะเทพธิดาแห่งวังหนาวเหน็บผู้บำเพ็ญเพียรที่เคยมีอยู่เมื่อหลายพันปีก่อน ตอนนี้เก๋ออี้ฮานมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งที่สุดในเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียร หูหมาจือถูกเก๋ออี้ฮานยกย่องหนวดเคราก็กระดิกขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจ ใบหน้าเต็มไปด้วยความอวดดี ฉันมองทะลุโลกฆราวาสนี้มานานแล้ว ไม่มีความปรารถนาใดๆ ใครก็ไม่สามารถสั่นคลอนจิตใจแห่งการบำเพ็ญเพียรของฉันได้ เฉินผิงมองท่าทางของหูหมาจือก็อดไม่ได้ที่จะปิดปากหัวเราะ หัวเราะอะไร ฉันพูดผิดตรงไหน หูหมาจือจ้องเฉินผิง เฉินผิงส่ายศีรษะ อาจารย์หูไม่ได้ พูดผิดตอนนี้ต่อให้มีผู้หญิงเปลือยกายอยู่ตรงหน้าท่าน ท่านก็ไม่ชายตาแล แน่นอนอยู่แล้ว หูหมาจือพยักหน้า ในขณะที่เฉินผิงก็แอบดึงเสื้อคลุมของเก๋ออีหานเสื้อตัวบนของเก๋ออี้ฮานก็ลื่นหลุดลงมาทันทีเผยให้เห็นผิวขาวราวหิมะ โดยเฉพาะร่องงอกอันอวบอิ่มของนาง เก๋ออี้ฮานเห็นดังนั้นก็รีบใช้มือจับเสื้อคลุมไว้ห่อหุ้มตัวเองทันที บทที่ 1663 ขณะนี้หูหมาจือเบิกตากว้าง ลูกกระเดือก สั่น เพราะกลืนน้ำลาย ราวกับยาย กินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยังไงยังงั้น เฉินผิงมองดูท่าทางของหูหมาจือ อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ส่วนเก๋ออี้ฮานใบหน้าแดงก่ำจ้องมองหูหมาจือ เมื่อครู่เธอยังคิดว่าหูหมาจือเป็นปรมาจารย์บำเพ็ญเซียนผู้บริสุทธิ์ไร้ซึ่งความต้องการ แต่ไม่คิดว่าเขาก็เป็นพวกแก่ตัณหากลับเช่นกัน หูหมาจือเกิดความอับอายขึ้นทันที รีบเช็ดน้ำลายที่มุมปาก พวกคุณสองคนเดินทางปลอดภัยนะ ฉันขอไปก่อนแล้ว พูดจบหูหมาจือก็ออกไปอย่างอับอายโดยไม่หันกลับมามอง เฉินผิงพาเก๋ออี้ฮานกลับไปที่หุบเขาเทพยา เดิมทีตั้งใจจะหาหญ้าตาหลายร้อยเพื่อฟื้นฟูเก๋ออีหาน แต่ตอนนี้ยังหาหญ้าตาหลายร้อยไม่ได้ แต่เก๋ออี้ฮานกลับถูกวิญญาณสิงร่างทว่าโชคดีที่วิญญาณนี้ไม่ใช่คนชั่วร้าย เป็นเพียงคนน่าสงสารคนหนึ่งดังนั้น จึงปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปก่อน เมื่อเฉินผิงกลับไปที่หุบเขาเทพยา เขาก็โกหกว่าได้ฟื้นฟูเก๋ออี้ฮานแล้ว ซึ่งก็ไม่มีใครสงสัยเขาเลย ไม่คิดเลยว่าหลายพันปีผ่านไปพลังชีในโลกนี้จะเบาบางลงถึงเพียงนี้ พลังชีที่เบาบางขนาดนี้จะสนับสนุนการฝึกฝนได้อย่างไรกัน เก๋ออี้ฮานสัมผัสถึงพลังชีในโลกอดไม่ได้ที่จะกล่าวด้วยความรู้สึก หลังสงครามเทพมารเส้นทางเซียนล่มสลายพลังชีของโลกหมดลงนี่ก็ผ่านมาหลายพันปีแล้ว ปัจจุบันนี้ทั้งโลกมีผู้ฝึกเซียนน้อยมาก กลายเป็นยุคของวิถีบูไปแล้ว ผู้ฝึกเซียนทำได้เพียงซ่อนตัวอยู่ในอาณาจักรลับ รอคอยการฟื้นคืนของพลังชีอย่างช้าๆ เฉินผิงอธิบายให้เก๋ออี้ฮานฟัง วัฏจักรแห่งสวรรค์หมูนวลข้าเชื่อว่าคงอีกไม่นานเกินรอที่จะมีการฟื้นคืนของพลังชีแต่เมื่อพลังชีฟื้นคืนและโลกเซียนเจริญรุ่งเรือง พวกอสูรจากโลกมารก็จะปรากฏตัวออกมาด้วย แววตาของเก๋ออี้ฮานมีความกังวลอยู่เล็กน้อย เฉินผิงไม่ได้พูดอะไรเพราะสิ่งที่เก๋ออี้ฮานพูดนั้นเหมือนกับสิ่งที่เก๋อฟูไห่บอกเขา ดูเหมือนว่าพลังชีจะกำลังฟื้นคืนจริง และโครงสร้างของโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เฉินผิงตัดสินใจกลับไปที่เมืองหลวง เขาต้องรีบสร้างนิกายให้เร็วที่สุด เพราะถ้าหากรอจนถึงเวลาที่พลังชีฟื้นคืนจริง การพึ่งพากำลังของคนเพียงคนเดียวจะไม่เพียงพออย่างแน่นอน เฉินผิงกลับจากหุบเขาเทพยามายังตระกูลหลงในเมืองหลวง เขารีบเรียกหลงซิงสวีมาทันที พี่เฉินผิงท่านเรียกผมมาหรือ หลงซิงสวีถามอย่างนอบน้อม ซิงสวีผมตั้งใจจะสร้างนิกายชื่อว่าประตูมังกร โดยใช้ตระกูลหลงเป็นรากฐาน การรับสิทธิ์นายต้องคุมเข้มให้ดี ใครที่มีพฤติกรรมชั่วร้ายห้ามรับเด็ดขาด เข้าใจไหม เฉินผิงกำชับหลงซิงสวี ผมเข้าใจ หลงซิงสวีพยักหน้าก่อนจะถามเฉินผิงว่า พี่เฉินผิงตอนนี้ถ้าจะสร้างนิกายจะต้องไปแจ้งต่อทางการ ท่านคิดว่าจะไปแจ้งหรือไม่ พรุ่งนี้ผมจะไปแจ้งเอง นายเตรียมพร้อมสำหรับการรับสิทธิ์เข้าประตูมังกร และเผยแพร่ข่าวสารออกไป ไม่กลัวว่าระดับการฝึกฝนจะต่ำขอแค่ไม่มีพฤติกรรม ฝึกฝนชั่วร้ายสายดำก็พอ เฉินผิงกำชับอีกครั้ง ขอรับผมจะไปเดี๋ยวนี้ หลงซิงสวีจากไป เฉินผิงยืนอยู่บนที่สูงจ้องมองไปยังเมืองหลวง เขารู้ว่าหนทางข้างหน้าจะยิ่งยากลำบากมากขึ้น แต่เขาจะไม่ถอยอย่างแน่นอน ในไม่ช้าข่าวการรับสิทธิ์ของประตูมังกรบนเวทีบูก็แพร่สะพัดไปทั่ววงการ โอ้โห เฉินผิงก่อตั้งนิกายแล้วชื่อว่าประตูมังกร โดยใช้ตระกูลหลงเป็นรากฐานเปิดรับสิทธิ์อย่างกว้างขวาง เฉินผิงคนนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆ ถูกพันธมิตรบู๊กดดันมาตลอด แต่ยิ่งถูกกดดันยิ่งแข็งแกร่ง จะไปเข้าร่วมประตูมังกร เฉินผิงสุดยอดมาก หลายคนต่างก็แสดงความต้องการที่จะเข้าร่วมประตูมังกร เหตุผลสำคัญอีกประการที่หลายคนต้องการเข้าร่วมประตูมังกรก็คือ ยาเม็ดฝึกฝนของหุบเขาเทพยาในอนาคตจะถูกจัดหาให้แก่ประตูมังกรเป็นอันดับแรก เพราะเจ้าหุบเขาเทพยาคือเฉินผิง และเจ้าประตูมังกรก็คือเฉินผิงเช่นกัน บทที่ 1664 เท่ากับว่าเฉินผิงเปิดบริษัทสองแห่ง คนที่เป็นเจ้าของย่อมต้องให้ความสำคัญกับบริษัทของเขาเองอยู่แล้ว ทันทีที่ข่าวการก่อตั้งนิกายของเฉินผิงถูกเผยแพร่ออกไป ตระกูลและนิกายมากมายต่างก็แสดงความยินดี ตระกูลไปตระกูลต่งตระกูลเกิดในจิงตู คฤหาสน์ไร้เงา หุบเขาคนโฉด และอื่นๆต่างก็ส่งคำแสงความยินดี เดิมทีเจ้าหลี่กัวและสี่คนโฉดใหญ่ต้องการเข้าร่วมประตูมังกร แต่เฉินผิงปฏิเสธ พวกเขาล้วนเป็นสมาชิกของตำหนักมังกรฟ้า และเฉินผิงก็เป็นเจ้าตำหนักไม่ผิดที่คนเหล่านี้จะเชื่อฟังเขา ทว่าตำหนักมังกรฟ้าไม่ใช่สำนักที่เฉินผิงสร้างขึ้นเอง แม้ว่าตำหนักมังกรฟ้าอาจจะถูกก่อตั้งโดยบิดาของเขาเพื่อปูทางให้เขา แต่เฉินผิงไม่ต้องการเสพสุขกับความสำเร็จของผู้อื่น เฉินผิงต้องการสร้างความสำเร็จด้วยความพยายามของตนเอง หากวันใดได้พบกับบิดา เขาหวังว่าบิดาจะรู้สึกภูมิใจที่มีบุตรชายเช่นเขา นอกจากนี้สถานะเจ้าตำหนักมังกรฟ้าของเฉินผิงก็เป็นความลับ ซึ่งสามารถเก็บไว้เป็นไพ่ตายของเขาได้ เช้าวันรุ่งขึ้นที่ศูนย์พิทักษ์ธรรมแห่งจิงตู ท่านชวีได้นั่งอยู่ในห้องโถงตั้งแต่เช้าแล้ว ท่านชวีวันนี้ท่านมาเช้าจังเลย ซิงจินถาม กำลังรอใครบางคนอยู่ ท่านชวีตอบพร้อมรอยยิ้มจางๆ กำลังรอเฉินผิงอยู่หรือเปล่าครับ ซิงจินคาดเดา ใช่ ท่านชวีพยักหน้า เฉินผิงคนนี้ช่างสร้างเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจริงๆ ถึงขั้นจะก่อตั้งนิกายชื่อว่าประตูมังกรได้ยินมาว่าเมื่อวานมีคนนับพันมาลงทะเบียนเข้าร่วมประตูมังกรแล้ว เด็กคนนี้ไม่แน่ว่าอาจจะสร้างนิกายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการบู๊ของจิงตูเลยนะ ซิงจินกล่าวด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย คนหนุ่มสาวมีความมุ่งมั่นก็ควรได้รับการสนับสนุน แต่การมีฝีมือส่วนตัวกับการนำพานิกายให้เติบโตนั้นเป็นคนละเรื่องกัน โดยสิ้นเชิง หวังว่าเขาจะสามารถยกระดับความแข็งแกร่งของนิกายได้ นอกเหนือจากการเพิ่มพูนความสามารถของตนเอง ท่านชวีรู้ว่าการต่อสู้ด้วยตัวคนเดียวเป็นความสามารถอย่างหนึ่ง แต่การเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ท่านชวีพูดจบก็หันไปถามซิงจิน เรื่องคณะทูตจากเกาะเป็นอย่างไรบ้างแล้ว ได้เดินทางถึงท่าเรือแล้วอีก2 วันก็จะถึงจิงตูครับ ซิงจินตอบ จำไว้ว่าต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด ห้ามให้แม้แต่คนเดียวในกลุ่มพวกเขาคลาดสายตาไปจากพวกคุณก่อนที่จะเข้าสู่จิงตู ท่านชวีสั่งการ รับทราบครับ ซิงจินพยักหน้า ในเวลานั้นเจ้าอูจีเดินเข้ามาและพูดกับท่านชวีว่า ท่านชวีท่านเฉินผิงมาแล้วครับ ให้เขาเข้ามา ท่านชวีพยักหน้า เจ้าอูจีจึงเดินออกไป นับตั้งแต่ท่านชวีเลือกมาทำงานที่ศูนย์พิทักษ์ธรรม เจ้าอูจีซึ่งเป็นเจ้าศาลาก็กลายเป็นคนคอยวิ่งธุระไปเสียแล้ว ไม่นานเฉินผิงก็เดินเข้ามาในห้องโถง เมื่อเห็นท่านชวีก็คารวะเล็กน้อย คารวะท่านชวี ท่านชวียิ้มบางๆ ทำไมถึงได้สุภาพนักล่ะ มีเรื่องจะขอความช่วยเหลือจากฉันใช่ไหม เฉินผิงหัวเราะแล้วพยักหน้า ผมต้องการก่อตั้งนิกายจึงต้องมาแจ้งให้ท่านชวีทราบครับ ซิงจินไปนำเอกสารมาให้เขา หลังจากที่ท่านชวีพูดกับซิงจินแล้ว ก็หันมามองเฉินผิงอีกครั้ง เอกสารฉันจะดำเนินการให้นายจงลงมือทำได้เต็มที่ แต่ฉันต้องเตือนนายไว้ว่าการนำพานิกายนั้นยากกว่าที่นายคิดไว้มาก ขอบคุณท่านชวีที่เตือน แต่ผมมีความมั่นใจครับ เฉินผิงมีความมั่นใจว่าจะทำให้ประตูมังกรมั่นคงและรุ่งเรืองได้ ไม่นานซิงจินก็นำเอกสารมามอบให้เฉินผิง เฉินผิงไม่ได้นั่งอยู่ต่อรีบกลับไปที่ตระกูลหลงทันที ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงก่อตั้งประตูมังกร จึงมีเรื่องมากมายที่ต้องจัดการ เมื่อได้เอกสารแล้วประตูมังกรก็สามารถรับสิทธิ์ได้แล้วอย่างเป็นทางการ ในชั่วพริบตาประตูตระกูลหลงก็แทบจะถูกเบียดจนพัง หลงซิงสวีนำคนมาคัดเลือก หากใครมีพฤติกรรมไม่ดีจะถูกปฏิเสธทันที จะไม่สนใจว่าความแข็งแกร่งของคุณจะมากแค่ไหน